โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
โอ้โห
นะชื่อฮานะได้ยินไหมว่าชื่อฮานะได้ยินไหม
แต่ลุงไม่ได้เป็นคนปล้นนะ มิเกล แต่ลุงไม่ได้เป็นคนปล้น
ได้ยินไหมว่าชื่อฮานะได้ได้ยินไหม
เอ้ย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 
ก็คือลุงลุงทุกคนยังไม่ได้ปล้นสักคนเลย
แล้วใครปล้นล่ะแล้วมันรถมันมาจอดอยู่นี่ได้ไงลุงดูลุงดู
ไม่เฉินเลย
ฟ้องไปเถอะ
เราลุงก็บอกสิว่าใคร
ฟ้อง
ไม่ยอมบอก
ลุง
อย่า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 ขี้เกียจนอนนะ
ลุงอ่ะไม่รู้เข้าใจไหมคือลุงอ่ะไปอยู่ที่ไอ้นี่มาตู้เอ๋อมากับเปตี แล้วคราวนี้ลุงก็กลับมาลุงเห็นหนูขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมแล้วหนูก็เลยลุงก็เลยไม่ได้สังเกตข้างหลังลุงก็เลยวิ่งตามหนูขับรถออกไปหาหนู
แล้วคันนี้ใครเห็นบ้างว่าใครขับมาจอด
แล้วคราว
ไม่เห็นจ้าเพิ่งมา
ไม่มีใครเห็นจริง
ยังไม่หลับไม่นอนเหรอเนี่ย
ตำหมูเลยใช่ไหม
ๆไม่
ไม่ใช่
เนี่ยหนูก็เนี่ย
ไอ้นี่หรือเปล่าไอ้สามคนนั้นหรือเปล่านั่นน่ะนั่นน่ะ
เอ อ
นั่นหรือเปล่านั่นหรือเปล่า
นั่นน่ะไอ้เกลเห็นไหมเขามายืนแล้วน่ะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
ตรงสระน้ำอ่ะเห็นเปล่า
นั่นไงตรงนี้ไงนี่หรือเปล่า
เจ้าของที่น่ะ
เกลเก็บรถก่อนไอเกลเก็บรถก่อนไอเกลเก็บรถ
มันจะไม่ใช่ยังไงอ่ะก็เขามายืนเนี่ยตรงที่บอกเลยเนี่ย ร้อยออก
เออเมื่อกี้ลุงโชว์บอก
ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก
แล้วหลานก็ไม่ฟังกูเลยหลานด่าเป็นชุดอ่ะ
ดอกกุหลาบหมูดอกดอก
ดูดิ
ใช่ก็อย่างที่พูดไปของบางอย่างอ่ะ แบบ
อาจีม
ถ้าจะปล้นไปก็ปล้นแค่
ตังหนูก็จะไม่ว่าเลยมันหาได้ซื้อใหม่เขาก็ได้หนูอ่ะ
ดอกไม้มันซื้อใหม่ได้ก็จริงแต่คนที่ให้มันไม่เหมือนเดิมไง
วี
เข้าใจกันบ้างไหม
มากันอ่ะ
เราอะ
จะไม่โมโหขนาดนี้เลยถ้าเค้กที่ยูนะให้หนูไปอ่ะมันยูนะยังอยู่อ่ะนี่ยูนะก็ไม่อยู่แล้วอ่ะนานๆทีจะได้เจอกันอ่ะ
อยู่นะไปแล้วเหรอ
หมายถึงอยู่ต่างประเทศเว้ย
ไม่ทำกูก็โดนไม่รู้
กว่าจะได้เจอ
ว่า
เออกว่าจะได้เจอ
ไปดูดวงดีกว่าเกลไปดูดวงดีกว่าไปเดี๋ยวให้ตังค์ดูดวงไป
พี่โชอย่าร้องพี่โช อย่าร้อง
เลขอะไรเกล
หนึ่งสองเจ็ดสอง
ดูดวงดีกว่า
ฮ่าฮ่าหนึ่งสองสาม เออมาลุกตุกตุ๋ยมาลุกตุกตุ๋ย เพียง ฮับ
อุ้ยทำไมดวงไม่ออกมาสักทีเนี่ยแม่หมอ
แม่หมอกำลังเขียนทาดู ไพ่ใบนี้ก็จะเน้นเรื่องความรักโดยตรงอยู่แล้วโดยส่วนตัวของมันเป็นไพ่แห่งพรหมลิขิตที่ทำให้ได้เจอคนที่ใช่เข้ากันได้ดีมีความ มีความชอบซึ่งกันและกันเหมือนมีด้ายแดงแห่ง พรหมลิขิตผูกสองคนไว้ ไพ่ ไพ่เหมือนจะดีทุกอย่างในด้านความรักเพียงแต่ว่ามันมีจุดที่เป็นทางเลือก แม่งจริงด้วยว่ะ
วิของพี่แบบว่า ไพ่ใบนี้พอกลับหัวก็เหมือนเหรียญหรือโอกาสที่หลุดมือไปเราอาจจะพิจารณาอะไรมากไปรอนานเกินไปจนโอกาสได้รับที่มันหลุดมือไป
สีชมพูกับสีฟ้า
จนทำให้เราอาจจะต้องมานึกย้อนหลังว่าได้สูญเสียคนที่เรารักไปโอ้โหคมด้วยอันนี้ สีเขียวขายยา ว้า ไม่มีไพ่ใบไหนแบบเหมาะแก่การปล้นบ้างเหรอ
ตรงเวอร์เวอร์ ตรงมาก อะไรคือการปล้น ที่โดนแล้วมาปล้นหมาใช่ไหมคนโดน
ไม่ใช่ไม่ได้ไปทำไม่ใช่ครับไม่เคยปล้นครับ ตั้งแต่มาอยู่นี่ไม่เคยปล้นเลย นี่พูดจริงๆแล้วเนี่ย
อะไรอะไรอะไรโจร
ไม่ไม่หลับไม่นอน
โจรเอาไม่ใช่หมูดื้อมาเลย
ไม่ใช่ไม่ได้ปล้นเลยไม่ใช่เลย
พับจีมันคือเกม
ใช่
ไปไปพวกเราพวกเราเจอกัน
ลุงให้หนูแบบโคตรดีอ่ะ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เขาบอกว่าหนูอ่ะจะโชคดีแบบไพ่นี้เจาะจงกับความรักเลย
เฮ้ย
แล้วก็หนูจะโชคดีอ่ะแบบได้เจอคนที่แบบเข้าหากันได้
หัวเห็ดเลยป่ะทรงแบบมีแบบหัวเห็ดไหม แสกกลาง
หัวเห็ดหัวเห็ดอยู่โอเวอร์ไงอยู่โอเวอร์หัวเห็ดอ่ะหัวเห็ดอยู่โอเวอร์
ไม่ใช่คนละหัวเห็ดคนละหัวเห็ด
สีน้ำตาลน้ำตาล
เฮ้ย
ใส่เสื้อดำ
เฮ้ย
เสื้อดำ
ใส่กางเกงเทาอ่ะ
ใส่กางเกงเทา
รองเท้ารองเท้าหนังสีดำ
ใช่
ก็เอ้าไม่น่าใช่แล้ว
เชีย
อุ้ยไอ้
พี่เกียร์
แล้วก็ใส่ใส่ใส่ไม้กางเขนที่คอ
พี่เกียร์พี่
เฮ้ย
คือคือคือมันบอกแบบ
ไอ้ไม่ใช่แล้ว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 เฮ้ยเอ้าเหมือนเลยนะใส่แว่นแล้วมีแว่นไหม
มีแว่นสีดำเขาบอก
เฮ้ยอ่ะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเฮ้ย คุ้นๆเลยอ่ะอันนี้คุ้นๆเลยอ่ะ
ไอ้หนุ่มถ้ามึงจะถอดขนาดนี้นะถอดทั้งตัวเลยดีกว่าปะ อืมง่ายดีถอดทั้งตัวซะ
คือเขาบอกยังไงต่อคือแบบเนื้อคู่คือคนนี้แล้วยังไงต่อ
เขาบอกว่าจะรักกันมากๆจะรักกันดีอ่ะ อันนี้แค่เนื้อคู่เฉยๆนะถ้าได้
เรื่องนี้ต้องถึงพี่เกียร์
หนูแค่ดูดวงเฉยๆพี่แทน
ถึงพี่โทด้วย
เขาบอกว่าถ้าได้คนนี้เป็นคู่
เฮ้ย
มากเลย
โอ้ยเหี้ย
ดวงมันสมพงษ์ปอนดอง
กูเรียบแตก
ก็คือถ้าสมมติว่าคนนี้แหละคือคนของใจแล้วคือคนของในอนาคต
โอ้ยโอ้ยวางวางวางศพวางศพไกลๆเลยวางศพไกลๆเลย
พี่อานะเป็นไรเอาใครทำมา
น่าจะหิวข้าวน่าจะหิวข้าว
ไป เลยหนูจะช่วย
น่าจะหิวข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูแลเองคนเนี้ย
ไป training ต่อเปล่า
ไม่แต่กูดูทรงแล้วเนี่ยไม่ใช่เนื้อคู่หรอกเนื้อขี้มากกว่า
ไป train ไป training ต่อเปล่า
แม่งเล่นถอดเสื้อผ้าทั้งตัวกันนั้น
ไอเกมไปอยู่แล้วไปสอง
เกลไป training หรือเปล่า
ไปกันสองคนน่ะ
แม่อะไร
หกโมงเช้าไปอยู่แล้ว
หกโมงเช้าทุกวัน
หกโมงเช้าไปอยู่แล้ว
เห็นด้วยว่าอยู่ด้วยกันแต่ไม่บอกอ่ะ
หนู
ไม่มีวันเดียวอะไรทั้งนั้น
ไปเจอพี่อ่ะ
เจอใคร
เจอพี่เท็ดดี้ไงวันเดียววันอื่นวันอื่นไม่เจอ
ไม่วันอื่นก็ไปแต่แค่ไม่เจอ
ไม่ได้ไป
มาปะปะปะไปเหรอ
ไอ้นมไปกับเกลทุกวันไหม
ไม่
ไม่ครับ
ไม่หรอ
ไปวันนั้น
เองแอบเอาหลานข้าไปนวดที่ห้องตรงไหนหรือเปล่า
วัน
ไปนอนดีกว่าแต่พี่ฮานะจะไปไหน